น้องฉัตรแปลงโฉมน้องยี่หวาแม่ค้าไก่ทอดที่หน้าคล้ายลิซ่าลลิษามโนบาล เมคอัพลุค Rockstar ถอดแบบมาอย่างเป๊ะทำเอาอึ้ง กลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะสำหรับน้องยี่หวาแม่ค้าไก่ทอด ที่ถูกแชร์ภาพในโลกโซเชียลมีเดีย เพราะมีใบหน้าคล้ายคลึงกับสาวคนดังอย่างลิซ่าลลิษามโนบาล นักร้องไอดอลสาวคนดังระดับโลก ที่หลายคนก็ต้องลงความเห็นว่าเหมือนจริงๆ และล่าสุดวันที่ สอง กรกฎาคม น้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังของไทยก็ไม่พลาด พาน้องยี่หวามาแปลงโฉมแต่งหน้าแต่งตัวเมคอัพลุค Rockstar ของสาวลิซ่าแบบจัดเต็มพร้อมเผยภาพผ่านเพจแปลงโฉมน้องยี่หวาครับ ลุคนี้ทุกคนให้กี่คะแนน เป็นสาว Rockstar ตามรอยพี่ลิซ่าเลย และจากแม่ค้าไก่ทอด สู่การเปลี่ยนลุคเป็นน้องลิซ่า น้องยี่หวา ซึ่งไม่เพียงแต่หน้าตาจะออกมาคล้ายกันมากๆแล้ว แต่เสื้อผ้าก็เป๊ะ แถมน้องยี่หวาก็ยังโชว์สเต็ปการเต้น Rockstar ได้เป๊ะสุดๆ เรียกได้ว่า cover เป็นสาวลิซ่าได้เป๊ะเวอร์เลยทีเดียว ในขณะที่คอมเมนต์ก็มีทั้งดาราคนดังแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อวยกันสนั่น หลายคนบอกว่าแต่งออกมาได้เหมือนมากอึ้งเลย อย่างกับฝาแฝดอาทิเช่น ปังมากน้องแจ้งเกิดเลยละกัน โฮ่งมากเลยค่ะพี่ เหมือนมาก สุดยอดค่ะไม่ผิดหวัง สวยมากเหมือนมากจริงๆ น้องยี่หวาเหมือนมาก ทำถึงมากแม่ ดีเทลยันเล็บ ที่สุดของช่างแต่งหน้าอันดับต้นๆของประเทศไทย พี่ฉัตรคะสะดุ้งมาก นึกว่าเอารูปลิซ่ามาโพสต์ หุ่นสรีระยังเหมือนกันอีกด้วย สุดยอดอะไรจะเป๊ะขนาดนั้น